ครับ
มานะครับ อาจจะเป็นเลขต่องวดเลยก็ได้ได้เนาะเออเฮาได้มาแล้ว
ครับผมเอาทั้งต่องวดทั้ง
อ่า เอาทั้งเลขไทย
ทั้งไทยทั้งลาว
อืม แต่ว่าเรื่องเลขเพื่อนบ้านของเพื่อนนี่เขาดีดีเด้แต่มันก็ระยะทางมันไกลเนาะ
โอ้ครับ ครับ
ลังเทื่อขี่รถไปถ่ายคลิปหมองอื่น เพิ่นก็ส่งให้อยู่
อืม
แต่ก็บ่มีเวลาลงคลิป
อืม ครับ
เออ
เมื่อวานปนัดดาก็ได้หลายบาทอยู่
อืม
อืม
เพิ่นบ่
ผู้เพิ่น มักลิ้นนะครับมื้อนี้มื้อนั้นเลขทูปได้26
นั่นละเขาเล่า
26อีหยังหึ
สองหกเจ็ด
267
สองหกเจ็ด
อืมเลขเล่าออก26อยู่ได้
อืม
62หรือ26
หกหกสอง
ครับ
662อืมมามื้อนี้ให้เล่าจุดเลขทูปให้
โอ
โดยเฉพาะทูปนี่แม่นอีหลีคนสุรินทร์แม่นเลขเล่าวเด้อ
้ แม่นแรง โอ้ครับ
เออนะครับ เพราะว่าเลขทูปนี่เฮาสิใส่เป็นลาว
วันเสาร์ไปแล้วว่าเจ็ดศูนย์
ครับ
แต่ว่าเลขฝันนี่สิเอาเป็นเลขรัฐบาลไทย
สอง
อืม
อืมอืมอืม
เลขธูปลาว เลขฝัน
แม่น
รัฐบาลไทย
แม่นครับ
โอเค มื้อนี้มาได้สองอย่างเลย
ครับผม
ก็มาบ่คอยหากินน้ำฝันปันใดดอก
ได้ทั้งไทยทั้งลาว
ฮะบ่ได้หาหากินน้ำฝัน
บ่
อืมผมนี่หากินน้ำผีแล้วผม
ก็นั่งเห็นเนาะ
เออ
อืม
เออนั่งก็เห็นฝันแน่
อืม ฝันแหน่นั่งเอาแหน่
นั่งก็เพิ่นก็ลอยมาให้
ครับ
เสื้อเพิ่นก็ดึกมาให้
อืม
คือเมื่อวานนี่โยนมาให้ก็ถือวัดหาน้อยสี่เวลา
อืมครับ
อืม
เรียกว่ามื้อนี้จักจังไดไปหอดบางหนึงก็เพิ่นก็ให้อยู่
อืม
อืม
ทาง
ไปนั่งอยู่ไสก็พอแต่เลขหลุดไหม
นั่งอยู่ไส ครับ
โอ้แต่แม่นเราขากหลาย
น้อยละบางหนึง
น้อย
อืม
อืมเป็นจังไดปูเหล็กเกือบแตกสามตัวได้หมู่ว่านนี่ไหม
เออเฮ็ดจังไดแล้ว
มันบ่แตกเนาะ
มันบ่แตก
อืม
หาแนวทางใหม่ก็
หาแนวทางใหม่เออมื้อนี้ทูบนี่สิจุดเป็นเหล็กเหล้าเนาะปูเนาะ
เออเล่า
เอาแม่นของเพิ่นอยู่ได้เหล็กเหล้าเพิ่นเออนะครับ เป็นจังไดรัฐบาลไทยนี่ มีหรือยังปู
ก็เห็นวันเสาร์นั่นล่ะเพิ่นจัดมาให้
ห่วยจัดไว้ท่าแล้วตัวนี้
เป็นเลขฝันบ่ครับรึเลข
บ่นั่งก็เลยลอยมา
นั่ง นั่งสมาธิเห็นเลขลอยมาเลย
แม่น เออ แต่ว่าอัน เออเพิ่นก็พาฝันพาเว้านั่นล่ะเพิ่นว่ามีสีเพิ่นว่า
ครับ อืม
จั่งใดก็มีสีเพิ่นน่ะ
เอาเอาไม้ออกมาหน่อย เอาไม้ออกมาหน่อย
มีสี่
อืม
บ่ติดบ่ได้เปิด
ว่างวดนี้มีสี่
มีสี
อืม
งวดนี้มีซีบ่ปู
แม่น
โอ้ยงวดละไอ้นี่รัฐบาลไทยบ่
แม่นว่าเพิ่นพาเว้า
อ๋อ
เพิ่นเว้า
ผู้ใดพาวาครับ
หลวงปู่นั่นล่ะ
หลวงปู่สวง
อืม
งวดนี้มีสี่
นี่มีสี่
โอ้ยสี่ตัวเดียวมันบ่มีเงินวิ่งเด้บ่มีคู่นี่บ่ปู่
คู่ก็หาสี่
หาสี่
ฮะ โอ้ยหากินไก่แท้เมื่อเมื่อกี้หาหกหกหาอืมเอ่อหาสี่
หาสี่
มีซ้ำนี่บ่
เลขบนก็มี
ตัวบนอีหยังเนี่ย
อ่าแปดอ่าสี่เจ็ด
บ่มีสามตัวบ่มีแต่สองตัวบ่นี่
แปดสี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ดอื
แปดสี่เจ็ดเลขมันลอยมาเลยบ่ปู่
ม
แม่นถึงร้อยถึงเพิ่นผ้าอันเห็น
อืม
แปดสี่เจ็ด
อืมก็หาสี่
แปดสี่เจ็ดกับหาสี่
แปดสี่เจ็ดกับหาสี่สองตัวนี่บ่
คือ แม่น
อืม
ว่าแล้วมาแนมหนาจะหายเด้
เอาแล้ว <laughs> ผู้ใดเราแนมหนาเนาะฮันนี่เนาะ <laughs> โอ้เออสิถ่ายคลิปแล้วบ่เนาะนี่ เออ
น้ำสางก็อยู่ไกลๆเด้อ
เออเออเออปล่อยเลขจังสี่แม่เป็นตาได้เงินในปู่อืมเลข มีเลขเล่าที่อันนั้นลอยมาอีกบ่ปู่
อ่าเลขจักว่าละเอาว่าอ่านเพื่อนบ้านเนาะนี่
อืม
ย่างไปบางนึง
ย่างไปวังหนึ่งนี่
อืม
เป็นยังไงปู่สวงมาบอกอีกบ่
เออเพิ่นยื่นให้ก็เปล่าแล่นมาเอาหมึก
อ๋อ
อืม
ใส่ตัวใดครับ บอกมาเลยครับ
อ่า เออก็มีสิเอาสี่อยู่บ่บ่เอานะ
อ้าวแล้วแต่ปู่แล้ว
เพราะว่าสี่สองสาม
อ่า
สี่เจ็ดเก้า
อ่า
แล้วก็หนึ่งเก้า
อืม
ตัวนี้เลขอีหยังครับ
เพื่อนว่า
เลขเพื่อนบ้าน
เลข
เลขเพื่อนบ้าน
เอาเอาต่างหากดีกว่า
อ่า
ฮะ
เอาเอาเอาใบต่างหากดีกว่า
เอาไว้ต่างหากบ่
เลเลขฮานอย
ครับ
อื
นะ
ม
อืม
เพื่อนบ้านเอาต่างหากเดี๋ยวไปเอาเลขถูกไปนำ
อ่า
เลขลาวเออเลขฮานอย
เลขห้าน้อย
ครับ
เออ
อืม
อืมวันนี้วันที่อะไร
มื้อนี้วันที่
เจ็ดตัว
เจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเออ
อ่า
เลขออกสิบแปด
นะสิบแปด
เลขออกสิบหก
หึ
ก็เลขออกเมื่อวานสิบหกสิมาสิบแปดนี่
บ่เลขตัวตัวนี้แหมเลขอันนั้นออกแหมเลข
สิบแปดดิ
เลขออกสิบแปดเลขลาว
ทั้งสิบเจ็ดทั้งสิบแปดมือนี้เนี่ย
อ๋อ
อืม
ลาวเนี่ยสิบแปดแม่นปะมือนี้ห้าน้อยก็มี
อืม อืม
อืมเอาเอาเอาตามนั้น
เอาเดี๋ยวเขียนไว้นี่ละเอา
เออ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 เอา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 เลขนะเลขตัวนั้นคือเลขหยังปู
อืม
สี่สองสามบ่
สี่สองสาม
อืมเอา สี่สองสาม
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
อืม
ไอ้นี่เป็นฮานอยเนาะปู
แม่น
อืม เอา
อีกตัวหนึ่ง
เลข ไอ้ตัวหนึ่งคือ
ที่มาเพื่อนว่าเอ่อเลขเล่าหรือหยังก็บ่ฮู้ตัวนี้สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
อืม
อืม
ก็นำกันนั่นล่ะคือ แล้วแต่เจ้าภาพสิ
เอาแล้วแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่เจ้าภาพคือแล้วแต่ผู้ที่ซื้อเนาะ
เออ เออก็เห็นซ้ำนี้
อ่า นะครับ แล้วก็เฮาก็สิมาถ่าเอาเลขถูกเด้
อืม
แม่นว่าคนสุรินทร์
ครับ
อ่านี่นี่นี่เป็นเลขปูที่เพิ่นให้เป็นเป็นเลขฮานอยมื้อนี้แล้วก็ลาวมื้ออื่นเด้
อืมเลขเพื่อนบ้าน
อ่า เลขเพื่อนบ้านเนาะนะครับ
ครับ
เลขสามโตวนี่มี
ครับ
สี่สองสามสี่เจ็ดเก้าแล้วก็สามเก้าสี่
ครับ
ลาวมันมักอ่าสี่เด้
อืม
คนสุรินทร์ลาวนี่ มื้ออื่น
มักออกสี่
มื้ออื่นนี่น่าจะสี่สองนะ
อืม
วันจันทร์ <laughs> บ่สี่สองกับเก้าสี่นี่แหละเออสี่เจ็ดจังสี่
อืม ครับ
เออนักสี่ไว้
นักสี่ไว้
แม่นเลขเล่ามันมักอืมเดี๋ยวเฮาทาเลขทูบคุณสุรินทร์
อ๋อ ครับ
ทูบตัวนี้
เหมือน เมื่อนั้นเบิ้ลหกหกสอง
อื ม
เมื่อนั้นน่ะ
ถูกตัวนี้น่าสิมาสี่แล้ว
แม่นบ่
ครับ
ทูบน่าจะมาสี่เอาตรงกันอีกแล้วคุณสุรินทร์เออสี่อหย่างเนาะนี่เนาะสี่คือตัวหน่อยคักแท้ล่ะเลขทูบนี่คือสี่หน่อยคักแท้
ที่ขี้ขานว่า
อ่ะเดี๋ยวลุ้นเลขถูกต่อ
อ่ารุ่นเลขทูบต่อเนาะ
ครับ
เป็นสี่บ่นี่
หืม
ผมสู้มาสักไกลเลย
สี่ครับ
มันเมืดแล้วบ่นะมันก็ต้นหึ
อะไรล่ะ
โทษวันนี้บ่ค่อยชัดปานใด
ทูบบ่ค่อยชัดเนาะ
แต่ว่าแม่นของเพิ่นอยู่
อ่ะเดี๋ยวถารอเบิ่งนะครับ
สี่อยู่ครับ
น้ำแนมไก่เนี่ยมันบ่ค่อยชัด
สี่
หืม
จังได๋ก็สี่
จังไดก็สี่เนาะ
บ่
ปูว่าซีบ่
เอ่อบ่แม่นหกหรอก
สี่ครับ
อืมซีมันก็ตัวหน่อยเถอะวะ
อืมสี่ดอกครับ
อ๋อบัดผู้สาวมักแต่ผู้สาวส่ำน้อย
นะ
อ้าว นี่สี่อยู่ดอก
สี
โอ้ยยังใหม่ลงสาครับแท้
่ ยอบั้งไฟแสน
อืม
วังเช้าก็เจ็ดศูนย์สอง
เนี่ย ตัวบนนี่ซีแม่นบ่
ครับ
อ่า ตัวล่างเจ็ดเนี่ย มันมันเป็นเลขขยัน
อืม อืม
งวดเมื่อกี้มันออกสี่หกหกสี่อยู่ได้
ครับ
มามือนี่วันจันทร์นี่มันสิมาสี่หกเออสี่เจ็ดนี่
สี่เจ็ด
แมน
อื
เห็น
ม
มื้อมื้อนั้นหกหก
บ่นั่น เจ็ดมาอีหลี
สองมื้อ
ถ้าบ่เป็นเลขอื่นนะ มันบ่น่าเป็นเลขอื่นแล้วล่ะ
เป็นเลข เลขเจ็ดครับ
เป็นน่าจะเป็นเลขเจ็ด
ครับ
อืม ขยันขยัน
เลยเขียน
แมนเลขเล่านี่ขยัน พวกนี้นี่
เลขสี่เจ็ดนี่บ่
แมน
เลยเขียนเลยขี้คร้านนี่เนาะ
โอ้ย ผมคือมักแฮงนะนี่สีแดงนี่
อืมหัว
สีแดง
อืมบ่หัวแล้ว
โอเค เปิดโชค
บ่
เปิดลาภก่อน
สามถาตัวเลข
สาตัวเลขกลัวเลขสองมา
โอ้คักหลาย
อือหือ
มือบ่เสืออย่าลบหลู่เด้
ฮะ บ่
จากที่ผมบ่เคยถือเลขมาให้ปูรอลงให้นี่
บ่
เออถือเด้
อ
เออืบ่ว่าแต่เลขน้อยเลขลาวเลขไทย
ม โอ้ครับ
เออ แม่นของเพิ่นขังของเพิ่นอยู่
อืม
อ่าบ่แม่นเว้าเล่นเด้นี่เว้าอีหลี
เอาเป็นตัวเลขแล้วเนี่ย
อ่ะเป็นตัวเลขหรอบ่
ครับ
เป็นจังได
นี่เดี๋ยวก่อน นี่เห็นบ่ นี่
สิเอาตัวนี้เดี๋ยวผมไปซื้อ
อ่ะโผล่มาละหน่อยหนึ่งละครับ เดี๋ยวลงยันแล้วพอดีแหละ
อืม
โผล่มาแล้ว สี่เจ็ดอีหยังอีกเนาะนี่เนาะริมริมล่ะ
จะว่าเลขเจ็ดเพิ่นนี่งามงามนะสี่นี่ผมขยายแห้งโพดบ่จะบ่แนมเป็นสี่เป็นสี่บ่ดึงมาไก่โพดมันก็
คือได้หน้าเพิ่นใหญ่
หืม
หน้าพื้นใหญ่
อืม
ได้หน้าพื้นใหญ่
อืม
เออเอาเลขน้ำลงลงอะเปิดโศกเปิดดวงน้ำตัวผู้ลังคนก็เลยเนาะ
ห่วย เปิดโซกพร้อม อืม
โอ้จะแม่นเล่าคัก
เพิ่นว่าได้หน้าพื้นใหญ่ว่าซั่น
ได้หน้าพื้นใหญ่แต่ว่าสมือเฮ็ดหน้าพื้นน้อยอยู่
อืม เห็นหน้าพื้นหน่อย
คนสุรินทร์
พื้นใหญ่ ยังมาพันถึง
แม่นบ่โอ้ลงเปิดโชคขึ้น
ครับ
นะครับอ่ะสิบ่ซี่อีกแล้วบ่คนสุรินทร์
หัวโพโพพิมพิมพ์เหรอ
อ่ะ
แหลมแหลมๆคือกันเนาะ
บ่ซี่ก็หนึ่งเด้อนี่เด้อฮะบ่ซี่ก็หนึ่งแล้วละ
ผมลงเที่ยวที่แล้วเงินหัว
แม่นบ่
มาเที่ยวนี้หน้าออกพื้นใหญ่ๆมาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาสาธุสาธุสาธุอึบ
อ๋อ อืม
อยู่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 
อืมบ่แม่นเจ็ด
อืมตัวใดบ่ที่
ประมาณหนึ่งแล้วนี่
หือ
ประมาณหนึ่งแล้ว
หนึ่งบ่
แม่น
แม่นอยู่บ่
ใส่ลองซูมมันก่อนเถอะนะ
ซึมจุดสุดแล้วนี่
ซูมซูมใช่ล่ะ
ปูปากกาหน่อยครับ
นี่บ่ โอ้อะเห็นเป็นหยังครับ ซูมตัวนี้กันอืมโทรศัพท์ก็ย่อแต่กลางโอ้ย หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งอ่ะงวดนี้ได้ทั้งไทย ทั้งลาว ทั้งฮานอย จัดให้เต็มสูบเลย
บัดรับตาไปเห็นสองสี่หนึ่งเนาะ
สี่เจ็ดหนึ่งเลขทูบ
เออ
ปู่วัดป่า
ไม่ ไม่ซาให้บังไฟบังแสงโนโล
อ่ะ ฟันธงแล้วแหละครับผมสี่เจ็ดหนึ่งครับ
ฟันทุ่งเนาะ
ครับครับ ฟันธงแล้ว
471 นะครับ ไอ้นี่เป็นเลขเอ่อ
อ่า
ทูบนี่ให้เอาไปเล่ามือวันที่ 18 เด้อ
เออไปลาว
ครับ
นะครับเอาสรุปตัวเลขของเอ่อปู่วัดป่านะครับคนสุรินทร์เนาะ
ครับครับผม
นะครับสีว่างไว้ให้ทั้งสองเลย เพื่อเอ่อจะได้สะดวกในการเอ่อแคปหน้าจอเนาะนะครับโอ้พี่น้องเขาตาลายเลยเนี่ย
อ่ะ ครับ
<laughs> นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ
อืม
ปู่วัดป่าที่เขียนว่าหนึ่งกันยานะครับเป็นเลขรัฐบาลไทยปล่อยต่องวด
ครับ ครับ
นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับแปดสี่เจ็ดกับห้าสี่
ครับ
นะครับอืมให้จังสี่นี่เม็ดเดียว
อืม
นะครับยางละเม็ดนะคนสุรินทร์
ครับ
มาด้านขวามือนี่วันที่สิบเจ็ดวันที่สิบแปดได้
อ่า วันที่สิบเจ็ดสิบแปดคือฟังนี่
เอ่อ อ่าครับอืมนะครับรวมเลยได้คนสุรินทร์
ฟังนี่ครับ ครับ
เอ่อทั้งน้อยทั้งลาวเลย
อืม
นะครับสามโตเพิ่นสี่สองสามสี่เจ็ดเก้าแล้วก็สามเก้าสี่
ครับ ครับ
นะครับสองโตเพิ่นหนึ่งเก้า
ครับ
เลขทูบนะครับสี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งครับ
อ่านะครับเพราะว่างวดวันศุกร์นี่เลขทูบเพิ่นก็เข้าสองหกหกสอง
ครับ
นะครับมาตามต่อในงวดวันที่สิบแปดนะครับเลขเล่าวเนาะ
ครับ
อ่าคนสุรินทร์ว่าหยังก่อนเมื่อกี้เลขงวดนี้สิฝากหยัง
ฮะ
FC ผมเนี่ย
ฝากเลขเจ็ด
เจ็ด
ครับ
อืมจับคู่ให้เด็
จับคู่ให้คือ อืม ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
เจ็ดสี่นี่
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเลย
ครับ
อ๋อนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่าของคนสุรินทร์นะครับ ปล่อย
ครับ
ต่องวดคือกัน
บ่อย
เอ่อปล่อยแข่งกับปูวัดป่าเนี่ย
บ่อย
<laughs> สี่เจ็ดเจ็ดสี่เม็ดเดียวเนาะ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
เอ่อนะครับเอาถ่ายสุดก็ขอบคุณปูเด้อนะครับที่แบ่งปันตัวเลขนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
อ่าเลขเล่าวเลขรัฐบาลไทยมือนี้นะครับ
ครับตัวนี้รัฐบาลไทยเนาะ
แมนแมนแมน
ฟังนี่นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวยกขึ้นให้เบิ่งก่อน
ครับอืม อ่าอ่าอันนี้รัฐบาลไทย
อ่ะนี่รัฐบาลไทย
ครับผมของปู่วัดป่า
ของปู่วัดป่า
นะครับอืม
ครับ ตัวนี้คือเพื่อนบ้าน
ครับ อืม ผู้ใดมักอ่าผู้ใดมักก็เอาไปเด้อ
อ่ะเดี๋ยวยกเพื่อนบ้านให้เบิ่ง ครับ
ครับผม ครับก็
อ่ะ
ขอบพระคุณปู่ครับนมัสการครับผม
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ